เอ้ย yo what's up ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ Gamer กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Tyranitar หรือว่าบันกิราสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราจะมาเล่น Move Set Move ที่ 2 กันนะครับ Move Set ที่ 2 อันแรกก็จะเป็น Stone Edge อันนี้นะฮะ แล้วก็อีก Move หนึ่งนั่นก็จะเป็น Sand Tomb เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโหมดฝึกสอนไปดูวิธีเล่นสายนี้กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เลเวล5นะครับ ผมก็อัพเป็น Stone Edge มาแล้วนะ move อันนี้มันจะสร้าง damage ไปข้างหน้าแบบนี้ครับผม ระยะก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับ โดยมันจะมี 2 เขตด้วยกันนะครับ เขตริมเนี่ย damage มันก็จะเบานะครับ แต่ถ้าโดนเขตขาวๆเนี่ย damage มันก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ move อันนี้มันมีการใช้งานได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะ แต่ละครั้งที่เราใช้เนี่ยระยะความกว้างมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม ซึ่ง damage นะฮะมันก็จะเท่ากันหมดทั้ง 3 ครั้งเลยนะ ที่ผมใช้เป็นระยะใกล้นะครับ561นะ ถ้าใช้ระยะไกลนะครับ430 นะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ move อันแรกนะ โอเคเลเวล9ผมก็เลือกเป็น Sand Tomb มานะฮะ move อันนี้ตัวเราก็จะพุ่งกระโดดไปแบบนี้นะครับมันก็จะสร้างเป็นหลุมทรายบริเวณกว้างแบบนี้เลยนะ เมื่อเราพุ่งไปหาศัตรูเนี่ยมันจะทำการ stun ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะที่เราพุ่งไปนะครับ แบบนี้เลยครับผม แล้วก็ทรายเนี่ยมันจะสร้าง damage เรื่อยๆใส่ศัตรูนะ อีกทั้งศัตรูที่อยู่ในบริเวณทรายตรงนี้นะครับจะติดสถานะ slow ด้วยนะครับ และตัวเราเนี่ยจะยังมีการโจมตีแบบโจมตีเจาะเกราะด้วยนะครับผม ไม่สนค่าเกราะต่างๆ รวมทั้งสถานะโล่ต่างๆ ด้วยนั่นเองครับ เข้าเนื้อแบบเต็มๆ ถ้าเกิดว่าทรายหายไปสถานะเจาะเกราะทะลุเกราะมันก็จะหายไปด้วยนะครับผม จะกลายเป็นการโจมตีปกติสีแดงแบบนี้นะ ถ้าทะลุเกราะมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ครับ เจาะเกราะแบบเข้าเนื้อเน้นๆครับ มีโอกาสติด critical ด้วย move Sand Tomb เนี่ยมันจะโจมตีได้ 2 ครั้งนะ แต่มีข้อแม้ว่าเราต้องอยู่ในบริเวณทรายตรงนี้ครับ ครั้งที่2เนี่ยมันจะเป็นการดึงศัตรูเข้ามาหาเราแบบนี้นะครับ ใช้ทรายไปดึงศัตรูมานะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่นอกบริเวณทรายเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ สายนี้ก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าสายแรกมันน่าจะเล่นยากกว่านะ คือสายนี้เวลาเราพุ่งไปใช้ move แต่ละ move เนี่ยมันก็จะจบเท่านั้นนะครับ โจมตีกันรัวๆนะ ส่วนถ้า Stone Edge เนี่ยมันจะมีดีตรงนี้ครับ การที่เราสามารถโจมตีได้ 3 ครั้ง มันจะทำให้แต่ละครั้งเนี่ยรีดความสามารถ Passive Skill ของเราออกมาได้ครับผม โจมตี 1 ครั้งทรายหมุนมันก็จะช่วยสร้าง damage ให้นะฮะ พอโจมตีไปอีกทีนึงทรายหมุนมันก็จะเกิดขึ้นมาอีกนะครับ ครั้งที่ 3ทรายหมุนมันก็จะมีอีกครับ สามารถทำให้ passive ทำงานได้แบบยาวๆต่อเนื่องกันแบบนี้นะฮะ ส่วน Unite Move ก็จะเป็นการกระทืบพื้นนะครับ ใช้ Unite แล้วก็พุ่งไปก็ได้ครับ การโจมตีก็จะเป็นแบบโจมตีเจาะเกราะทะลุเกราะแบบนี้นะฮะ โอเค การเล่นก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ จัดมาให้ไวเลยครับผม เดี๋ยวคนอื่นแย่ง ไอเทมผมก็จะจัดให้แตกต่างจากสายที่แล้วหน่อยนะครับผม ผมก็จะจัดเป็น Muscle Band Weakness Policy แล้วก็ Focus Band นะฮะ ส่วน Battle Item ผมก็เอาเป็น Eject ไปละกันนะครับ โอเค เกมนี้เราจะไปยืนเลนบนนะฮะ เกมนี้เพื่อนเราเลือกเลนกันหมดแล้วนะ ผมลืมบอกไปครับ Sand Tomb อันนี้เมื่อเราอยู่ในทรายเนี่ย การโจมตีการรับ damage จากศัตรูเนี่ยมันจะเบาลงนะครับทำให้ตัวเรามีความอึดมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ไปครับ อัพไบมากัดตัวนี้ก่อนเลยไอ้ป้อม นี่กัดมัน กัดมัน ไป นายเทลรู้สึกว่าเขาจะเล่นเป็นอยู่นะ กัดมัน ตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะ เฮ้ย เกือบไปนะฮะ เรียบร้อยครับจัดมาจัดไปจัดไป จัดไป ดังก่อนดังก่อน ถอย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  ถอย เวลาเลือดเขาเหลือน้อยๆนะฮะเราจะกัดแรงขึ้นนะ เอ้ยมันแรงขึ้นเปล่าวะ แต่ว่ามันจะทำให้เขาเนี่ย ติดสถานะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ เป็นการตรึงศัตรูเอาไว้นะฮะ กบเขายังไม่ออกมาว่ะ ขบมันดิขบมันขบหัวมัน <laughs> โอเค Stone Edge มาฮะ จัดไปครับ ไปเก็บเลเวลกันก่อนนะฮะ เขาเฝ้านะฮะ ออกไม่ใช่เฝ้าหรอกมันออกมาไม่ได้อะ มันโดนเราดันนะฮะ ไป เจอนายเทลตัวเดียวก็ <laughs> อยู่แล้วมั้งซีซีจัดเกิน เพื่อนเราไม่ฟาร์มว่ะเราไปฟาร์มดีกว่าครับ เพื่อนเราไม่ฟาร์ม จะได้เลเวลไวๆหน่อยนะฮะ นายเทลคนเดียวเอาอยู่ passive เรายังไม่มานะครับมันจะมาตอนเลเวล9นะ ของ Tyranitar นะครับต้องให้เขากลายร่างก่อนนะฮะ ทื่อไป ทื่อไปเอากบ หลงเหรอ กบหลงเหรอไปครับ พุ่งไป ทายานแล้วก็ไปดังไปครับ โอเค พึ่งมาพึ่งมาเดี๋ยวพึ่งมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นกฮูกเหรอนกฮูกเหรอ เราจะได้เลเวล9แล้วครับ มาครับ แซนทอมอยู่ไหน มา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 โอ้โห ไล่ไปติดๆเลย มาแล้วพวก ทื่อไปทื่อไปทื่อไปโอเค ไปไหนหมดแล้ว เฮ้ย มาโจมตีมันพวกดึงมันกลับมา อุ้ยดึงไม่โดนครับ มาโจมตีตัวนี้ก่อนเร็ว เอาเพื่อนเราไปโจมตี อะไรครับเนี่ย ดึงมันกลับมาดิโอ้โหเคลื่อนไหวช้ามากครับ มา จัดมันก่อนดิ จัดมันก่อนดิเร็ว เร็ว โอเคสวย เกซิออนนี้มันไม่จัดการในตัวนั้นก่อนอ่ะมาลิลลี่อาซูมาริวะ เราได้เต่านะฮะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยครับ ดึงมาดึงมาเรียบร้อยครับผม เอาเหรอเอาเหรอพวก เดี๋ยวเราล้อเล่นว่ะเราล้อเล่นว่ะ กลับมานี่ โอ้โหไม่โดนไม่ตายครับ มาเอาพึ่งก่อน ถอยถอยถอยฮะ จะเอาอ่ะพวก โอเคสวยงาม โอเคสวยงาม มาลิลิโอ้โหมันเฝ้าอ่ะมันเฝ้าอ่ะ เอาจัดมันจัดมัน จัดมัน เรียบร้อยครับผมถอยก่อนถอยก่อน <laughs> เกซิออนโจมตีไปแล้วเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม เรียบร้อยไปดิพวก ถอยฮะไปฟาร์มก่อน ดังไม่ได้นะครับ ดังไม่ได้ก็ไปฟาร์มก่อน เพื่อนเราไม่ฟาร์มนะครับ ดึงมันมาไม่ต้องให้มันชาร์จโอ้โหมันยังชาร์จได้ว่ะ ไปครับ โอ้ย เฮ้ยมันหายไปไหน มันไปข้างล่าง ไปตามมันไป อีเห็นแวบๆนะฮะนั่นไงนั่นไง นั่นไง โอ้โหมีอยู่หกมีอยู่หกก็จะดัง มีอยู่หกก็จะดัง เอาดึงมันมา เรียบร้อยครับผมเต่าจะเกิดแล้ว เอาเลือดก่อน มาเอาเต่า จัดมันดิครับ ทืบ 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 มานี่กบเรียบร้อยไป โอ้น่าจะดังไม่ทันอีกแล้วอ่ะมันยังเกิดมาเร็วนะฮะ โอเคสวยครับผม กลับเลย กลับเลยฮะ กลับโอเคครับ ฟาร์มต่อดิ ฟาร์มต่อดิ ขอฟาร์มก่อนพวก ไป ยาวไป เฮ้ยเล่นบนบุกยับเลยเหรอ โอ้โรตอมมันเข้านี่หว่า ไปครับ ไปเอาเดซี่ดูไอดีกว่านะฮะ เดซี่ดูไอใช่ไหม อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว มาดิครับ มาดิครับ ดึงกลับมา เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม อุ้ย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 โอ้โห มันอัดอยู่ไหนใส่ผม <laughs> อยู่ไหนรัวๆทั้งสองตัวเลย เอซิออนหนีไปพวก โอ้โห รอดปะนั่นอะ ไม่น่ารอดนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราแค่จะไปโจมตีนกฮูกเองอะทำไมต้องอัด Unite ใส่ผมด้วย พวกนี้มันใจร้ายกันจังเลย ยังไม่ทันใช้ Unite ใส่ใครเลยอะ โอเค ซีซีไป จัดไป หนีนะครับ หนีแล้ว ไปครับ Final State โอเค พร้อมไฟแล้วอ่ะพวก เฮ้ย กบเหรอ กบเหรอ กบมันแหลกหรือเปล่าวะ มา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  โจมตีไป โจมตีไป เรียบร้อยครับ จัดไปพวก จัดไปพวก เดซี่ดูไออะครับ ดึงมันมา โอเค สวยครับ ไป ไป ไม่ต้องไปคิวมันแล้ว มานี่ <laughs> ไปดังก่อน ไปครับ ฮึบ กบนี้มันยังไงอะ โอ้ ดังไม่ได้ เหมือนเขาปิงหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เขาอยู่นิ่งๆนะ ไปครับ จะมาดังกับพวก มานี่พวก โอ้โห อัดอยู่ไหน อัดอยู่ไหนมาเหรอ อัดอยู่ไหนมาก็เรียบร้อยดิครับ ตายอ่ะ ไป มา ใครจะมาก็มา ดึงมันมา มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ <laughs> โอเค จบเรียบร้อยครับผมเกมนี้ผมก็ kill ไปทั้งหมด 14 assist ไป 9 นะครับ damage 73,000 รับ damage 37,000 recover ไป 8,500 ครับผม สำหรับ Tyranitar สาย Sand Tomb หรือว่าสุสานทรายเนี่ยก็จะมีการเล่นประมาณนี้นะฮะ ข้อดีของสายนี้ก็คือเมื่อเรากระโดดไปแล้วนะครับ จะสร้าง stun ใส่ศัตรูที่อยู่ขวางในระยะทางของ move ของเรานะครับผม และเมื่อเราลงจอดเนี่ยมันก็จะสร้างหลุมทรายขึ้นมานะครับ จะสร้าง damage ใส่ศัตรูเรื่อยๆ พร้อมกับ slow ศัตรูนั่นเอง ในระหว่างที่เราอยู่ในหลุมทรายนี้นะครับเราก็จะโจมตีเป็นแบบทะลุเกราะนั่นเองนะครับสำหรับ moveset ที่ผมเล่นให้ดูทั้ง2 move ไม่ว่าจะเป็น Sand Tomb หรือว่า Ancient Power มันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับอยู่ที่ว่าเราถนัดสายไหนก็ให้หยิบสายนั้นมาเล่นเพราะว่าสายที่เราถนัดเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนั่นเองครับผมเช่นเคยถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด